ครับเมื่อน้องชายเขายังคงเป็นนักล่าอสูรอยู่เขาก็จำเป็นต้องฆ่าทั้งสองได้ทำการประดาบกันแต่ว่าทางด้านของโยริจิเนี่ยได้มีการพูดก่อนด้วยนะว่าท่านพี่ข้าจะบุกท่านแล้วนะเพียงแค่การเคลื่อนไหวของโยริอิจิเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นครับคอของโคคุชิโบเนี่ยก็แทบจะหลุดออกจากบ่าแล้วซึ่งถ้าโยริอิจิได้โจมตีประสานต่อเนื่องเข้ามาสามารถมั่นใจได้เลยว่าโคคุชิโบจะต้องสิ้นชื่อในวันนั้นแน่ๆแต่ทว่าการโจมตีนี้เนี่ยก็เหมือนเป็นการโจมตีเปิดหยอกล้อครับโคคุชิโบนั้นก็เลยตั้งท่าเตรียมต่อสู้กับน้องชายครั้งหนึ่งแต่ทว่าเมื่อเขาหันไปกระบวนท่าต่อไปนั้นจะไม่มีการปล่อยมาอีกตลอดกาลนั่นก็เพราะว่าน้องชายของเขานั้นได้สิ้นอายุขัยไปในการโจมตีครั้งนั้นแล้วนั่นเอง
มีอะไรบันเทิงตรงไหน มีอะไรน่าหัวเราะตรงไหนกัน คิดว่าหนึ่งชีวิตของมนุษย์มันมีค่าแค่ไหน ทำไมเจ้าถึงลืมได้ลง